สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะมาบอกว่าเราจะปิดกิจกรรมนะคะ วันที่ 25 เมษายนนะคะ เราก็จะปิดนะคะ เราจะจับวันที่ 25 เมษายนนะ แล้วเราจะให้เพื่อนๆนะคะ ถามเรานะคะ ว่าอยากถามอะไรเกี่ยวกับเรานะคะ เราก็จะตอบนะคะ เราก็จะตอบนะคะ ทำเป็นอีกคลิปตอบ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อันนี้นะเราแจกอยู่ในกลุ่มนะคะ อันนี้เป็นแท็ก มีคนได้ไปแล้วนะคะ เป็นลูกตาล เราแจกอยู่ในกลุ่มนะ ขอโทษนะ ลืมนึกถึง YouTube อะ เพราะ YouTube เราคนติดตามน้อย เราก็เลยไม่ได้นึก ก็เลยไปแจกอยู่ในกลุ่มนะคะ ลูกตาลได้นะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีของแท้เราจะแจกอีกนะคะ ตอนนี้เราเทรดของไงก็ได้ โอเค ปิดวันที่ 25 นะคะ กิจกรรมนะคะ จับฉลากวันที่ 25 ตอนเย็นนะคะ ต่อมานะคะ ใครอยากถามอะไรก็เม้นไว้ด้านล่างนะคะ คอมเมนต์ไว้เลย กิจกรรมนะ แคปรูปมาด้วยนะคะ บางคนส่งแต่ชื่อมาไม่แคปรูปมาให้เราเลย แล้วก็ไม่เขียนนะ บ๊ายบาย